ไม่ ผมไปแกไม่ให้จังหวะผมถ่ายเลยเนาะ
ทำไม
แกถ่ายเอาถ่ายเอาเรื่อยเลย
ครับสวัสดีครับก็มาอยู่กับชายบ้านนาเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับวันนี้
ชายบ้านนา
ก็ ครับ วันนี้หัวหน้าจร๊ยไม่ได้ออกไปไหนนะครับ หัวหน้าจร๊ยมาเปลี่ยน
ที่ไหน
carrier นะครับ
ไม่รู้พี่ว่าจะไป วัน
พาเจ้าแคทมาเปลี่ยน
เขายังไม่ได้ขุดมันเลย
carrier ครับ
ไปดึงไอ้ร่องนั่นเลย
พอดีเถ้าแก่เขาซื้อมาตัวหนึ่งนะครับขาดอีกตัวหนึ่งก็เลยเข้าเมืองไปครับ
ไอ้ เคยไปขุดรอบหนึ่งแล้ว
นี่ครับ หัวหน้าจร๊ยกับ เสี่ยเอ็กนะครับ
โอ้ยแค่
ครับ นะครับ ก็ยืนคุยกันยืนนะครับคอย carrier อีกตัวหนึ่งนะครับมาใส่ นี่ครับ
เขาไม่ได้เรียก carrier เขาเรียกกบกินเดือน
อ๋อกบกินเดือนสะเทือนฮอดตะวันกระจ้อรอหันกระรั้นย่อ ถ่านไฟฉายตรากบ
อบอบ
<laughs> หัวหน้าจร๊ยครับนี่ครับ อารมณ์ดีจริงๆหัวหน้าจร๊ยนะครับ คุยหัวเราะกิ๊กกักกิ๊กกักสนุกเหลือเกิน
ไอ้เขาไม่ใช่ carrier เขาเรียกกบกินเดือน ใช่ไหม
ครับ carrier เนี่ยก็คือภาษาเขมรนะครับ carrier แต่กบกินเดือนนี่คือภาษาไทยใช่ไหม
ใช่
เออนี่
ก็มันจะเป็นอะไรนะเรียกอะไรนะ จัน อะไรซื้อยุบราคาอะไร
สุยุปราคา เสก
อ้าว
เมื่อวานได้คลิปเยอะไหม
ไม่ได้เยอะครับ3 คลิปเอง
โอ้ยได้3คลิปถ่ายหัวหน้าจร๊ยคนเดียว
ใช่
โอ้แล้วหัวหน้าจร๊ยทำงานชั่วโมง แบบ
แอน
ทำช้าไม่ได้ใช่ไหมงานชั่วโมงนี่
ใช่วันนั้นจะรีบทำเร็วๆนะเดี๋ยวขาดทุน
อ๋อเดี๋ยวขาดทุน หัวหน้าจร๊ยบอกว่าทำงานชั่วโมงทำช้าไม่ได้ครับเดี๋ยวเท่าแก่ขาดทุน อันนี้คือคำสุภาษิตของหัวหน้าจร๊ยนะครับ ทำงานชั่วโมงทำช้าไม่ได้ต้องทำแบบเร็วๆคุยหัวเราะนะครับอารมณ์ดีมากวันนี้ หมดM100ไปกี่ขวดแล้วครับ
กำลัง อีกมากำลังซื้อเลย
อ๋อเอ็กมากำลังซื้อ ซีเอ็ก
ครับ
แหมนั่งหงอยเหงาอยู่นั่นแหละ
หงอยเหงาลูกพี่ไม่ออก
โอ้ยลูกพี่ไม่ได้ออกงาน ลูกพี่ไม่ได้ออกงานหงอยเหงาเลย
ใช่ ถ้าลูกพี่ออกงานนี่โอ้โหใจนี่
นั่นนี่ โอ้
ยิ้มเป้ยยิ้มเป้ย
โอ้ย ตุ๊บตุ๊บตับต่ำเลยใช่ไหม
ตื่นเต้นเลยครับ
ตื่นเต้นเลย ใจเต้นตุ๊บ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 เนี่ย
ใช่
นี่ครับวันนี้ก็มาอยู่กับหัวหน้าจร๊ยดูสิครับอารมณ์ดีครับ เปลี่ยน carrier ครับ carrier ภาษาเขมรก็คือกบกินเดือนนะครับ โอ้โหสุดยอดมากคนขับคนนี้ทำงานชั่วโมงทำช้าไม่ได้ทำช้าเท่าแก่ขาดทุน ผมก็ เพิ่งได้ยินวันนี้แหละครับที่คนขับแมคโครทุกคนที่ก็พูดกันนะครับ หัวหน้าจรวยว่างั้น
พี่ FC บอกว่าให้ต่อขึ้นมาประมาณสักเลยบุ้งกี่จังหน่อย
มันยาวพูด
ใช่ไหม
แบบนี้เลย
เขาบอกว่าเวลาเก็บงานจะได้ไม่เป็นรอย
อะไรยาว
ปี
ปีก โอ้สายยาวกันนี้มันมือเครื่องบินเท่านั้นแล้ว
แค่นี้เลย แต่ว่าเก็บงานมันก็เป็นรอยนิดหนึ่ง ขณะนี้ขุดคลอง3 เมตรพอดี
สบายเลยนะ เหมือนที่เมื่อวานเนี่ยเนาะกำลังสวยเลย
ให้เท่าแก่รับงานคลองนะ
ไม่ คุณไม่เป็นโรงงานโครงอะกระเวะกระเราะ กระเงาะระแงะ
โอ้
กระเงะกระเงาะ
<laughs> เขาบอกว่าคนขุดคลองนี่ฝีมือ มันฝีมือตรงไหนขุดไม่เคยตรงสักทีเลย ก็เงียบเหงากันไปครับ
ต่อไม่ได้
สำหรับ
ไม่อยู่แล้ว
ที่หัวหน้าจร๊ยไม่ได้ออกงานก็
ต่อมันก็ไม่ตรง
เงียบเหงากันไปนะครับ ทาง YouTube นะครับนี
นอกจากว่าจะใส่เส้นเดียว
่ครับพอดีถอดออกแล้วก็ ใส่ไปตัวหนึ่งแล้ว นี่ครับของที่มันแตก
8 ปีครับเริ่มงอแงแล้ว
นี่ ครับ หัวหน้าจร๊ยบอกว่า8 ปีครับ รถคันนี้8 ปีแล้วเริ่มงอแงแล้ว นี่ครับ ออกเล็บออกหูนะครับนี่ หูสีแดง
ออกเล็บออก
แมวของเรา อันนี้ก็ออกหู นี่หู โอ้อันนี้เล็บ เล็บแหลม นี่หู นี่FC ก็ช่างสังเกตเหลือเกิน ผมนอนดูไลฟ์สดผมยังไม่รู้เลย ผมก็อ่านว่าอะไรให้ติดหางติดอะไรไปทั่วเลย ติดเจอหางแมวเพราะว่าในเจอหางอื่นนี่จะเรียกว่าไงนี่ หัวหน้าจะ
ฮะ
ถ้าเจอหางอื่นจะว่าไงถ้าไม่เจอหางแมว
หางอื่น
แมวใหญ่หรือแมวเล็ก <laughs> คิดไม่ออกตอบไม่ได้
หางอื่นอย่าไปเหยียบหางมันเลยมัน
สวัสดีครับก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ